สวัสดีค่ะ วิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทวันนี้จะพาไปชมบรรยากาศของการประกาศผลคะแนนนายกอบจและก็สมาชิกสภาจังหวัดอย่างไม่เป็นทางการ คะแนนมาอันดับ1เบอร์5นายพรชัยมุ่งเจริญพรว่าที่นายกการบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์คะแนน 334,632 คะแนน ผลการนับคะแนนสมาชิกสภาจังหวัดในจังหวัดสุรินทร์อย่างไม่เป็นทางการสำหรับในเมืองสุรินทร์มีสมาชิกสภาจังหวัด7เขต เขต1ว่าที่สจเขต1อันดับ1เบอร์5นายพิชิตสายแสงจันทร์ ว่าที่สจเขต2อำเภอเมืองเบอร์5นางธนิชาจรัสระพีพงศ์ว่าที่สจเขต3เมืองสุรินทร์เบอร์2นายเจษฎาบุญสุข ว่าที่สจเขต4เบอร์5นางมยุราเขียวหวาน ว่าที่สจเขต5เมืองสุรินทร์เบอร์5นางมนชิดาเขียวหวาน ว่าที่สจเขต 6 เบอร์ 5 นางธัญพรมุ่งเจริญพร ว่าที่สจเขต 7 อำเภอเมืองสุรินทร์ นางสาวพัฒนันท์อมรกาญจนวัฒน์เบอร์ 5 อำเภอปราสาทมีสมาชิกสภาจังหวัด 4 เขต ว่าที่สมาชิกสภาจังหวัดอำเภอปราสาทเขตที่ 1 หมายเลข 7 นายอริยมรรคจันทนุภา ว่าที่สมาชิกสภาจังหวัดเขต 2 อำเภอปราสาท หมายเลข 5 นายพัฒชัย มุ่งเจริญพร สมาชิกสภาจังหวัดอำเภอปราสาทเขต 3 เบอร์ 5 นายวีรวัฒน์ศรีสรยุทธ ว่าที่สมาชิกสภาจังหวัดอำเภอปราสาทเขต 4 เบอร์ 5 นายสุวพงษ์ใบโพทอง 3 อำเภอศรีขอรภูมิ มีสมาชิกสภาจังหวัด 4 เขต ว่าที่สมาชิกสภาจังหวัดอำเภอศรีขอรภูมิเขต 1 เบอร์ 5 นายลิมปิชัยอัครวงชัย ว่าที่สมาชิกสภาจังหวัดเขต 2 อำเภอศรีขอรภูมิ เบอร์ 5 นายพาดลพัชรพิมาน ว่าที่สมาชิกสภาจังหวัดเขต 3 อำเภอศรีขอรภูมิ เบอร์ 5 นางฟาริยาประธาน ว่าที่สมาชิกสภาจังหวัดเขต 4 อำเภอศรีขอรภูมิ เบอร์ 5 นางสาวชมัยพรประธาน 4 อำเภอสังขะ มีเขตเลือกตั้ง 3 เขต เขตเลือกตั้งที่ 1 อันดับที่ 1 หมายเลข 5 นางสาวนิชาภาพัวพัฒนโชติ เขตเลือกตั้งที่ 2 อำเภอสังขะ อันดับ 1 หมายเลข 5 นายจิตดิลกโสวภาค เขตเลือกตั้งที่ 3 อำเภอสังขะ คะแนนอันดับ 1 หมายเลข 5 นายศิรวิทย์ สมบูรณ์เทิดธนา 5 อำเภอศรีนรงค์มีเขตเลือกตั้ง 1 เขต อันดับ 1 หมายเลข 5 นางสาวธนิสรมหันทัศนพงศ์ 6 อำเภอพนมดงรักมีเขตเลือกตั้ง 1 เขต อันดับ 1 หมายเลข 5 นายธีรกุลกิจเกียร 7 อำเภอโนนนารายมีเขตเลือกตั้ง 1 เขต อันดับ 1 หมายเลข 6 นายชิติพัฒน์พันศรี 8 อำเภอขวาวศรีนรินทร์มีเขตเลือกตั้ง 1 เขต อันดับ 1 หมายเลข 5 นายเอกพงษ์จาบทอง 9 อำเภอสำโรงทาบมีเขตเลือกตั้ง 1 เขต อันดับ 1 หมายเลข 5 นายอนุชิตบุญเสริม 10 อำเภอสนมมีเขตเลือกตั้ง 1 เขต อันดับ 1 หมายเลข 5 นายยอดยิ่งสุธรรม 11 อำเภอลำดวนมีเขตเลือกตั้ง 1 เขต อันดับ 1 หมายเลข 5 นายวุฒิโชคเนื้อกล้า 12 อำเภอบัวเชษมีเขตเลือกตั้ง 1 เขต อันดับ 1 หมายเลข 5 นายคมศักดิ์แซ่เตียว 3 อำเภอจอมพระมีเขตเลือกตั้ง 2 เขต เขตเลือกตั้งที่ 1 เบอร์ 5 นายวีรศักดิ์โอกาสดี เขตเลือกตั้งที่ 2 นายอุทัยละม่อมพร้อม 14 อำเภอกาบเชิงมีเขตเลือกตั้ง 2 เขต เขตที่ 1 อันดับ 1 หมายเลข 5 นางปฏิดา ตันติรัตนานนท์ เขตเลือกตั้งที่ 2 อันดับ 1 หมายเลข 5 นางสาวทัชสรวัฒนนพเก้ากุล 15 อำเภอท่าตูมมีเขตเลือกตั้ง 2 เขต เขตเลือกตั้งที่ 1 อันดับ 1 หมายเลข 1 นายกองทัศน์สุวรรณนพวงศ์ เขตเลือกตั้งที่ 2 อันดับ 1 หมายเลข 5 นายสมัชชาร่วมพัฒนา 16 อำเภอชุมพลบุรี มีเขตเลือกตั้ง 2 เขต เขตเลือกตั้งที่ 1 คะแนนสูงสุด เบอร์ 5 นายศิวเมธแก้วประเสริฐ 9,927 คะแนน เขตเลือกตั้งที่ 2 อำเภอชุมพลบุรี คะแนนสูงสุดเบอร์ 5 นางธนิดาน่วมจโปะ 9,433 คะแนน 17 อำเภอรัตนบุรีมีเขตเลือกตั้ง 2 เขต เขตเลือกตั้งที่ 1 คะแนนสูงสุด หมายเลข 5 นางสาวเพียงเดือน เทพวงศ์สิริรัตน์ คะแนน 9,964 คะแนน เขตเลือกตั้งที่ 2 อันดับ 1 คะแนนสูงสุด นายพรเทพภูลศรีธนากูล 7,033 คะแนนเบอร์ 5 เป็นผลการประกาศอย่างไม่เป็นทางการเนื่องจากว่าต้องยื่นบัญชีรายรับรายจ่ายของผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาอบจ.และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภายใน 90 วันนับจากวันเลือกตั้ง ทุกคนต้องยื่นบัญชีรายรับและรายจ่ายในการเลือกตั้งพร้อมทั้งหลักฐานที่เกี่ยวข้องให้ถูกต้องครบถ้วนตามความจริงต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด ซึ่งต้องรอผลอย่างเป็นทางการใน 90 วัน หลังจากนี้ก็ประกาศอย่างเป็นทางการค่ะ แต่ว่าน่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็ขอแสดงความยินดีกับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์และสมาชิกสภาจังหวัดของจังหวัดสุรินทร์ทุกท่านค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมวิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทช่อง YouTube และเพจอย่าลืมเล่าที่สุรินทร์เรา อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube กดกระดิ่ง Subscribe ท่านจะไม่พลาดทุกคลิปสำหรับเรื่องราวดีๆในจังหวัดสุรินทร์ค่ะ พบกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ตัดต่อคลิปให้เสียงบรรยายโดยดีเจแพทพรพันธ์